น่าจะเห็นดอกชัดนะคะ ลักษณะ เอ้ย ลักษณะดอกก็คล้ายกับดอกเดซี่ขนาดใหญ่ค่ะ สีที่เห็นก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้เห็นที่สีเดียวนะคะ ก็คือสีส้มแดงนะคะ สวยสะดุดตาสีจัดทีเดียวค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่บอกว่าจะสีจัดกว่านี้นะคะ มีก้านช่อดอกนะยาว แล้วก็กลีบดอกย่อยด้านนอกจะเป็นสีส้มแดง ก็จะมีกลุ่มที่เป็นดอกย่อยอยู่ด้านในเห็นไหมคะ จะเป็นสีเหลืองอยู่ตรงกลางค่ะ แล้วก็กลีบดอกจะเป็นหลอด เป็นหลอดก่อนที่จะคลี่บานนะคะ เขาจะเป็นหลอดก่อน แล้วพอบานก็จะออกเป็น เป็นจานเหมือน เหมือนกับทานตะวัน ดอกก็จะมีขนาดที่ สาม นิ้วแล้วแต่ความสมบูรณ์นะคะ สีส้มสะดุดตา เอ่อ แล้วก็ก้านดอกเวลาที่เราเด็ดเนี่ย เขาจะไม่ได้ ไม่ได้แน่นเหมือนกับทานตะวัน มันจะเป็นกลวงๆหักง่ายต้องระวังนะคะ ถ้าใครที่อยากจะตัดก็คือใช้มีดตัด ถ้าใช้เด็ดนี่เขาจะ เขาจะหักเลยอะค่ะ โดยเฉพาะอยู่ที่ตรงคอดอกอะ เขาก็จะหักเลย ก็จะไม่ได้ก้านมา ถ้าเกิดว่าเราจะมาปักแจกัน ถ้าปลูกในฤดูฝนก็จะมีใบมากนะคะ ต้นสูงใหญ่แล้วก็จะให้ดอกช้า ส่วนถ้าปลูกในฤดูหนาวก็จะให้ดอกเร็ว แล้วก็สีจัดกว่าตอนในช่วงหน้าฝนนะคะ ชอบดินร่วนปนทรายระบายน้ำได้ดี ชอบแดดจัด เพราะว่าถิ่นกำเนิดเดิมนั้นเขาอยู่ที่แถบทะเลทราย แต่สามารถที่จะปรับตัวได้กับดินทุกชนิดนะคะ ที่พบเห็นในเมืองไทยก็แบบนี้แหละค่ะ สีส้มแดงสดนะคะ ยังไม่เห็นในรูปแบบของสีอื่น แล้วเขาก็จะล่อแมลงได้ดีทีเดียวค่ะ นี่ก็คือทานตะวันเม็กซิโกหรือว่า Maxican Sunflower นั่นเองค่ะ เดี๋ยวให้ดูผีเสื้ออีกสักรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือแอบถ่ายเมื่อปีที่แล้ว ไปถ่ายใกล้ๆ แต่ว่าที่มันโยกนี่ก็คือลม ลมแรงมากวันนั้น อ่า อันนี้ก็คือ อ่า ภาพเคลื่อนไหว เดี๋ยวให้ดูภาพนิ่งกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ อันนี้คือถ่ายเมื่อตอนเย็นนี้เลย กลุ่มดอกด้านนอกจะเป็นสีส้มแดงสดค่ะ แต่ว่าจะมีกลุ่มด้านในก็คือเป็นสีเหลืองตัดกันสวยทีเดียวค่ะ นี่ชอบภาพนี้นะคะ วันนี้เราจะทิ้งภาพไว้ที่ภาพนี้ แล้วก็พบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ